เมนูเนี้ยไม่ได้มีตลอดนะทุกคน ถ้าคุณเจอเนี่ยแปลว่าโชคดีมาก จุดเริ่มต้นของเมนูเนี้ยเกิดจากความตั้งใจที่เราแบบอยากให้คนที่แบบเอ้ยไม่ทานผักทานง่ายอร่อยแบบที่ไม่ต้องฝืน แล้วมันจะมีอะไรสดชื่นไปกว่าผลไม้ใช่ปะคำตอบก็คือเมลอน
ก็วันนี้เราอยู่ที่ครัวกลางเชียงใหม่นะครับโรงงานเชียงใหม่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะ วิธีการตรวจรับเมลอนของเราเนี่ยเมลอนเนี่ยเป็นวัตถุดิบหลักในส่วนของตัวสลัดผลไม้ เดี๋ยวเราไปดูกันครับไป
ก็ไม่ใช่เมลอนทุกลูกนะที่แบบเราแบบใช้ได้ ต้องถูกคัดแบบพิเศษ เนื้อต้องแน่นต้องฉ่ำหอม ไม่มีฟองน้ำเมลอนที่แบบไม่ผ่านเกณฑ์เราก็ไม่ใช้นะ เพราะทุกจานเนี่ยต้องอร่อยเท่ากันพระเอกของเมนูเนี้ยก็ไม่ได้มีแค่เมลอน แต่มันอร่อยขึ้นไปอีก เพราะว่าเราเพิ่มไม่ว่าจะเป็นแอปเปิ้ลสตรอเบอรี่ฉ่ำๆแก้วมังกรเนื้อนุ่ม ผลไม้อื่นๆ อัดแน่นเต็มจานเลย ทั้งหมดเนี่ยคลุกเคล้ากับน้ำสลัดสูตรลับของโอ้กะจู๋และนี่คือเหตุผลที่ใครได้ลองเนี่ยต้องกลับมาซ้ำเพราะว่าเราคัดเข้มขนาดนี้เมนูเนี้ยจึงไม่ได้มีทุกวัน บางครั้งคุณมาก็อาจเจอบางครั้งก็ไม่มีเลย ถ้าใครเจอเมนูนี้ในร้านนะรีบสั่งเลยนะ เพราะรอบหน้ามาอาจจะไม่ได้เจอน้องนะครับ ใครทานแล้วชอบเมนูนี้บ้าง บอกกันหน่อย